สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้มีข่าวมาฝากกันครับเกี่ยวกับเรื่องราวของอดัมวอร์ตันครับหลังจากที่มีข่าวออกมาเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่แล้วว่าอาร์เซนอลนั้นสนใจตัวอดัมวอร์ตันกองกลางวัย 20 ปีของคริสตัลพาเลซและเป็นนักเตะกองกลางดีกรีทีมชาติอังกฤษชุดลุยยูโร 2024 นะครับมีการระบุว่าค่าตัวถึง54 ล้านปอนด์ซึ่งวันนี้ก็มีคนถามผมเข้ามาว่าจริงหรือไม่จริงคิดเห็นอย่างไรนะครับวันนี้ก็เลยขออัดเป็นคลิปแล้วกันเพื่อจะมาแชร์ไอเดียแชร์ความเห็นกันว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยนะครับซึ่งคลิปนี้เราจะมาเล่ากันว่ามองด้วยการวิเคราะห์ข่าวว่าเรื่องนี้มันเป็นจริงหรือเปล่านะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยสำหรับคนที่ไม่รู้จักตัวอดัมวอร์ตันเนี่ยขอเล่านิดนึงว่าอดัมวอร์ตันเป็นใครอดัมวอร์ตันเนี่ยเป็นกองกลางชาวอังกฤษครับเขาเป็นนักเตะเยาวชนของแบล็กเบิร์นโรเวอร์ครับอยู่ตั้งแต่อายุ6ขวบแล้วก็เพิ่งมาเล่นในทีมชุดใหญ่ของแบล็กเบิร์นตอนอายุ18 ปีในปี 2022 แล้วก็ขึ้นชุดใหญ่มาเนี่ย2ปีกับแบล็กเบิร์นเนี่ยเขาทำได้ดีมากนะครับเป็นนักเตะที่ว่าโดดเด่นเลยแหละนะครับจนกระทั่งมกราคม 2024 คริสตัลพาเลซซื้อไปด้วยค่าตัว 20 ล้านปอนด์เป็นการปาดหน้าหลายสโมสรทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแมนซิตี้แล้วก็หลายทีมที่สนใจตัวเขานะครับโดยที่หลังจากที่มาพาเลซแล้วเนี่ยเขาก็ยังคงผลงานดีอยู่นะครับจนกระทั่งติดทีมชาติอังกฤษไปเล่นในยูโร 2024 ที่มาโปรไฟล์ดีมากๆในวัยเพียงแค่ 20 ปีคราวนี้เรามาวิเคราะห์ข่าวกันว่าเรื่องนี้มันเป็นไปได้มากแค่ไหนกับอาร์เซนอลและอดัมวอร์ตันครับอย่างแรกเลยต้องบอกก่อนว่าสำหรับใครที่ไม่ได้ตามคือวอร์ตันตอนนี้บาดเจ็บอยู่นะครับเขามีการผ่าตัดขาหนีบไปเมื่อช่วงประมาณปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมาซึ่งอาการบาดเจ็บครั้งนี้มันเป็นอาการบาดเจ็บที่มีการระบุจากสื่อว่ามันเป็นการบาดเจ็บแทรกซ้อนมาตั้งแต่ช่วงยูโร 2024 ละแม้ว่าตัววอร์ตันจะไม่เล่นในยูโร 2024 เลยแต่ว่าก็เรียกง่ายๆว่าสภาพร่างกายมันไม่ฟิตมาตั้งแต่ช่วงยูโรแล้วจนไปถึงเข้าฤดูกาลใหม่เนี่ยวอร์ตันก็พยายามจะฝืนลงเล่นไปช่วงหนึ่งนะครับสุดท้ายแล้วก็ไม่ไหวสโมสรก็ตัดสินใจที่จะงั้นผ่าตัดไปเลยละกันซึ่งก็พักไปเรียบร้อยแล้วก็คาดว่าประมาณเดือนนึงนะครับอาจจะได้เห็นการ comeback กลับมาของเจ้าตัวตอนนี้เจ้าตัวไม่เล่นไปแล้ว3เกมด้วยกันดังนั้นข่าวนี้จะจริงหรือไม่จริงต้องดูก่อนว่าเมื่อกลับมาแล้วเนี่ยนักเตะอยู่ในสภาพร่างกายเป็นแบบไหนแล้วก็ผลงานหลังจากกลับมาลงเล่นเนี่ยมันโอเคหรือไม่นะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปแล้วกันตัวนักเตะเป็นนักเตะสไตล์ไหนนักเตะเนี่ยจากข้อมูลที่ออกมาแล้วก็ที่เคยดูวอร์ตันลงเล่นเนี่ยเขาเป็นนักเตะเชิงรับครับแล้วก็เป็นนักเตะสไตล์ที่เข้าบอลหนักนะครับเชื่อมเกมดีมีบอลสั้นบอลยาวนะครับโดยเฉพาะบอลยาวเนี่ยเป็นบอลทีเด็ดเลยสำคัญที่สุดคือเป็นพวกสไตล์แบบบู๊พอสมควรครับเป็นพวกชอบ tackle นะครับซึ่งอันเนี้ยเป็นจุดเด่นของเขามาตั้งแต่สมัยอยู่กับแบล็กเบิร์นโรเวอร์จนไปถึงคริสตัลพาเลซนะครับซึ่งแน่นอนว่าด้วยอายุแค่ 20 ปีเนี่ยมันทำให้นักเตะแบบเนี้ยเป็นนักเตะที่หลายทีมสนใจนะครับแล้วเขาก็มีข่าวกับหลายทีมมากๆตั้งแต่ตลาดซื้อขายสิงหาคมแล้วนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ลิเวอร์พูลแล้วก็หลายทีมในสเปนเนี่ยมีข่าวกับเขาสุดท้ายแล้วเขาไม่ย้ายไปไหนครับแล้วก็ยังคงอยู่กับคริสตัลพาเลซต่อไปโดยที่สำหรับอาร์เซนอลนั้นที่มาลิงก์ข่าวกับตัววอร์ตันนี่มันค่อนข้างมีความชัดเจนอยู่นะครับอย่างที่เคยพูดไปในหลายๆไลฟ์ที่กับอาร์เซนอลไทยแลนด์นะครับ Football Story ว่าอาร์เซนอลเนี่ยน่าจะมีแผนเกี่ยวกับการเตรียมเสริมกองกลางหลังจากที่โทมัสปาเต้แล้วก็จอร์จินโญ่2 senior ของอาร์เซนอลเนี่ยกำลังจะหมดสัญญาในมิถุนายน 2025 นี้ปาเต้เนี่ยหมดสัญญาในมิถุนายนแบบไม่มี option เลยนะครับถ้าต่อสัญญาไม่ได้มกราคมนี้ปาเต้เซ็นฟรีกับใครก็ได้ล่วงหน้าขณะที่ส่วนของจอร์จินโญ่เนี่ยถ้าเขา ไม่ต่อสัญญาใหม่เนี่ยก็คือฟรีเหมือนกัน โดยที่จอร์จินโญ่เนี่ยจะต่างกับปาเต้ที่เขามีออปชั่นต่อได้อีก 1 ปี ซึ่งอันนี้ต้องขึ้นอยู่การเจรจาระหว่างทั้งอาร์เซนอลแล้วก็ตัวจอร์จินโญ่ว่าจะตกลงกันได้มากน้อยแค่ไหน หรือว่าตกลงกันไม่ได้ก็แยกย้ายกันไปในฤดูกาลนี้ ดังนั้นกองกลางเป็นหนึ่งตำแหน่งที่ในตลาดการซื้อขายรอบต่อมกราคมก็ดีหรือสิงหาคมเนี่ยมีโอกาสสูงมากๆที่อาร์เซนอลนั้นจะเจรจากับกองกลางคนใหม่เข้ามาร่วมงานด้วยเพื่อเป็นอนาคตของสโมสรนะครับขณะที่ในส่วนของตัวอาร์เซนอลเองเนี่ยถ้าไม่นับตัวปาเตกับในส่วนของตัวจอร์จินโญ่เนี่ยตอนนี้กองกลางจะเหลือแค่ดีแคนไรซ์กับมิเกลเมริโนกองกลางสเปนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ นอกนั้นจะเป็นดาวรุ่งเลยตั้งแต่อย่างไมล์ลูอิสเกลลี่ก็ดีหรือหลายๆคนก็ดี รวมทั้งอาร์เซนอลนั้นใช้เรื่องของการเล่น invert fullback ใช้พวกยูเรียนทิมเบอร์อเล็กซานเดอร์ซินเชนโกหรือกระทั่งริคาโดคาลาเฟอรีขึ้นมาเป็นการเสริมกองกลางรูปแบบการเล่นแบบ 3-4-3 หรือเป็นลักษณะของการเล่น 3-5-2 อะไรก็แล้วแต่รูปแบบการเล่นของอาร์เซนอลไปนะครับดังนั้น ถ้ามองเรื่องจำนวนผู้เล่น ถ้ามองเรื่องเกี่ยวกับอาการความพร้อมของผู้เล่นในอาร์เซนอลเนี่ยมันถึงเวลาแล้วล่ะครับที่อาร์เซนอลนั้นจะมีการเสริมกองกลางค่อนข้างแน่ดังนั้นการที่มีข่าวกับตัววอร์ตันนั้นไม่ใช่เรื่องแปลกเลยนะครับถ้ามันมองตัวราคากันบ้างครับข่าวบอกว่าอาร์เซนอลนั้นอยากได้ตัววอร์ตันด้วยค่าตัวถึง54ล้านปอนด์ตัวเลขนี้ผมไม่ไล่เช็คมาละตัวเลขนี้มันเป็นตัวเลขที่ไม่มีการแบบมีหลักข่าวยืนยันนะครับก็เหมือนตัวเลขที่เต้าข่าวขึ้นมาว่า54ล้านปอนด์ซึ่งอันนี้ต้องรอดูต่อไปว่าตัวเลขจริงๆจะเป็นอย่างไรอย่างที่หนึ่งเลยคือมันมีการพูดคุยกันในวงการสื่อว่าตัววอร์ตันเนี่ยคริสตัลพาเลซนี่เขาหวังไว้เยอะครับว่าเขาจะพัฒนาเด็กคนนี้ให้เป็นอนาคตของสโมสรต่อไปแน่นอนแหละด้วยผลงานที่ผ่านมาโปรไฟล์ที่ผ่านมามาถึงวันนี้สัญญาที่ยาวถึง4ปีด้วยกันถ้าตัววอร์ตันกลับมาจากอาการบาดเจ็บและผลงานยังคงโดดเด่นต่อเนื่องอีกสักปี2ปีราคาอาจจะแตะถึงหลักร้อยล้านก็ยังคงเป็นไปได้เพราะสัญญาเหลือถึงปี 2029 นั่นเองนะครับดังนั้นต่อจากนี้ไปเป็นช่วงสำคัญของตัววอร์ตันพอสมควรครับเมื่อตั้งแต่ดาวรุ่งวัย20 ปีจะก้าวไปสู่ข้างหน้าเนี่ยถ้าเขาอยากจะไปได้ไกลกว่านี้อาจจะไปได้ทีมใหญ่กว่านี้ผลงานก็ต้องดีด้วยและตัวพาเลซก็คงคาดหวังอย่างนั้นเช่นกันถ้าวันนึงต้องปล่อยตัวไปการได้ราคาที่สูงเกินมากกว่า20ล้านปอนด์เป็นสิ่งที่เป็นไปได้อย่างแน่นอนนะครับดังนั้นเมื่อมาสรุปทั้งหมดเลยจากสิ่งที่เห็นจากข่าวที่ออกมาจากความเป็นไปได้ของอาร์เซนอลเราต้องบอกเลยว่าถ้าข่าวนี้จะเป็นจริงมันก็ไม่แปลกเพราะว่าตัวนักเตะนั้นโปรไฟล์ดีนะครับอาร์เซนอลกำลังขาดตำแหน่งนี้พอดีจากที่เรามองเห็นอยู่แต่ตลาดการซื้อขายมกราคมก็คงจะยังไม่ใช่ตลาดที่จะเกิดการดีลนี้อย่างแน่นอนก็คงต้องรอดูต่อไปว่าเมื่อถึงตลาดสิงหาคมอาร์เซนอลนั้นจะเข้าตลาดนี้ในตำแหน่งตัวกองกลางหรือไม่และกองกลางคนนั้นจะเป็นอดัมวอร์ตันหรือเปล่านะครับเพราะตอนนี้อายุยังน้อยโปรไฟล์ค่อนข้างดีแถมเข้าทางอาร์เซนอลเลยว่านักเตะอายุน้อยโปรไฟล์ดีแบบนี้เหมาะกับพวกเขาที่ต้องการซื้อผู้เล่นในอายุน้อยๆผลงานมีระดับทีมชาติก็ดีสโมสรก็ดีและเป็นการซื้อขายในเพื่ออนาคตระยะยาวของทีมนั่นเองนะครับทีนี้ก็รอดูกันต่อไปก็จะจริงหรือไม่จริงครับ